วันนี้เซลล์นะนะคะ พามาพบกับรถ ISUZU นะคะ ตัวนี้เป็น ISUZU ใส่ตู้นะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดนะคะ ว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่และปีอะไรกันนะคะ
It sound right, boy.
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เซลล์นะนะคะ พามาพบกับรถ ISUZU นะคะ ตัวนี้เป็น ISUZU ใส่ตู้นะคะ ลูกค้าเรามาเปิดตัวกันที่ตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดนะคะ ว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่และปีอะไรกันนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็น ISUZU นะคะ D-MAX เครื่อง 1.9S นะคะ 1.9S นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ ต้องบอกว่า 469,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถบรรทุกนะคะ ตัวนี้บรรทุก 3 ตันนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้เราใส่ตู้ให้2เมตร10นะคะ2เมตร10นะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะที่ทำอาชีพวิ่งเคอรี่นะคะ แฟดหรือเซเว่นนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันในการบรรทุกกันนะคะ ตอนนี้นะคะณพามาดูที่ยางนะคะ ยางในการบรรทุกนะคะของเราเป็นยางใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางสำหรับ บรรทุกนะคะทั้ง4เส้นเลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้านะคะ เราจะแต่งโดยการใส่แม็กนะคะให้กับลูกค้านะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นยางบรรทุกนะคะ ตัวนี้เป็นยางบรรทุกนะคะ เป็นกระทะผ่านะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะรถคันนี้เป็นรถสำหรับใช้บรรทุกนะคะ ตู้นะคะมาตรฐานนะคะอยู่ที่2เมตร10นะคะ2เมตร10นะคะ ลูกค้า ออปชั่นออกไปพร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ลูกค้าเห็นภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ส่วนภายในนะคะจะมีเบาะนะคะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแมนนวลนะคะ ส่วนด้านหน้าคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นรุ่นของ ISUZU เลย จะต้องบอกว่าเป็นคอนโซลที่กว้างนะคะ แล้วคนขับจะนั่งสบายมากๆนะคะ ลูกค้า เพราะว่าระยะระหว่างคอนโซลกับเบาะจะมีช่องว่างให้ลูกค้านะคะ เวลาที่ยืดขาบอกว่าเป็นอะไรที่สบายสำหรับคนที่ขับรถบรรทุกมากๆเลยนะคะ แล้วที่อยากจะเน้นอีกอย่างนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ตัว S นะคะ ปุ่มนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากนำเสนอเลยมากๆนะคะ คันนี้ปี 18 นะคะ ไมล์นะคะ แค่ 59,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ยังใหม่นะคะ รถคันนี้ยังใหม่ยังลองป้ายแดงเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนใดอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ มาดูราคากันอีกครั้งหนึ่งแล้วอยากจะชมรถติดต่อมาหาณได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและรุ่นรถที่ด้านหน้ากันอีกครั้งค่ะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะเกี่ยวกับอาชีพที่ลูกค้านะคะจะต้องใช้รถบรรทุกนะคะไม่ว่าลูกค้าทำงานบริษัทอยากจะมีรายได้พิเศษในการวิ่งเคอรี่แฟลตหรือเซเว่นนะคะหรือไปวิ่งขนส่งใดๆก็ตามนะคะลูกค้ามีเอกสารที่ชัดเจนนะคะหนังสือรับรองสลิปเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลังบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะตรงนี้นะคะลูกค้ามีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะลูกค้าโทรมาคุยกับณได้นะคะแต่อยากจะบอกว่าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะลูกค้านะคะถ้าลูกค้าอยากได้รถ Isuzu 1.9 ตัว S นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะลูกค้าคะรถพร้อมบรรทุกแบบนี้นะคะติดต่อมาหาณได้เลยนะคะเรายินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะ 1.9 S ปี 18 นะคะตัวนี้นะคะ 469,000 บาทนะคะลูกค้าคะ สนใจโทรมาหาณเลยนะคะ 0655989249 นะคะจะมีเบอร์ขึ้นให้ลูกค้าด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะณพาชมรถสวยๆแล้วนะคะณขอลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะว่าณจะพาไปดูรถอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ